คนค้นคน
แม้ตอนกลางคืนที่ต้องตื่นมาดูแลแม่ที่แทบจะไม่ได้นอนนะครับ แต่ทุกเช้านะครับในช่วงวันปกตินะครับ น้องเมย์จะตื่นขึ้นมาประมาณตี 5นะครับเพื่อที่จะมาจัดเก็บที่หลับที่นอนแล้วก็ดูแลคุณแม่นะครับหลังจากนั้นก็จะไปหุงข้าวทำกับข้าวแล้วก็เตรียมตัวส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปโรงเรียน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเตรียม อุปกรณ์ต่างๆไว้ให้คุณแม่ที่จะต้องอยู่บ้านคนเดียวนะครับเพื่อที่จะให้คุณแม่สามารถหยิบจับอะไรต่างๆได้สะดวกนะครับ อันนี้ นี่เป็นน้ำใช่ไหมนี่ น้ำดื่ม เดี๋ยวจะต้องมาวางไว้ตรงนี้เลย อันนี้ก็คือเตรียมไว้ให้แม่ มีน้ำมี ไม้เนี่ยไว้ทำอะไรครับ
แบบเวลาแม่เป็นลมขึ้นมาก็จะได้ขอเรียกคนช่วยได้ค่ะ
นี่เป็นกระเป๋า ก็จะมีโทรศัพท์
นี่กล่องอะไรอะลูก
ข้าวค่ะคือหนูจะห่อข้าวไปกินโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ
มื้อไหนมื้อไหน
ก็จะเป็นมื้อกลางวันค่ะ
ทำไมอะคะทำไมถึงไม่ไปซื้อกินหรือว่าทำไมต้องห่อ
ก็คือ ก็คือแบบประหยัดด้วยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบ หนูห่อข้าวไปแบบทุกครั้งอยู่แล้วค่ะหนูก็เลยชินกับการห่อข้าวไว้ แม่สวัสดีจ้ะ
ในช่วงเปิดเทอมจันทร์ถึงศุกร์ที่น้องเมย์จะต้องไปโรงเรียนนั้นนะครับก็จำเป็นจะต้องให้คุณแม่มานั่งอยู่ที่ประตูหน้าบ้านเพื่อให้คนในละแวกนี้สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรจะได้ช่วยเหลือได้ทัน นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ที่น้องเมย์เดินทางไปโรงเรียนช่วง 7 โมงถึง 4 โมงเย็นคุณแม่ก็จะนั่งอยู่ในท่าเดิมๆณที่เดิมๆวันหนึ่งก็กว่า 8 ชั่วโมงครับซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมน้องเมย์ต้องเตรียมสิ่งของต่างๆมาไว้ที่หน้าประตูก่อนไปโรงเรียนครับ นี่ช่วงที่น้องเมย์ไม่อยู่เราก็จะมานั่งหน้าบ้านอย่างนี้ตลอดเลย
ตลอดทุกวัน ต้องนั่งอยู่ทุกวัน จนถึง 4 โมงเย็น
จนถึง4 โมงเย็นจนกว่าน้องจะกลับจากโรงเรียน คือนั่งอย่างนี้นอนก็ไม่ได้ ท่าอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่า ถ้าล้มถ้านอนไปก็คือลุกเองไม่ได้เลย
ลุกเองไม่ได้เลยนอนมัน ลงไปแล้ว ล้มไป มันจะเกินกัน3 นาที 3 นาที หายใจไม่ออก
ก็จะหายใจไม่ออกเลยถ้าล้มลงไป2 นาที3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยต้องมานั่งอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคนแถวนี้ก็จะรู้เลยว่าถ้าสมมติว่า ไม่เห็นเรานั่งอยู่หน้าบ้านช่วงที่น้องเมย์ไม่อยู่แสดงว่าเราอาจจะมีอันตรายอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาจะขึ้นมาดู
เขาก็จะขึ้นมาดู
บางทีก็มาเจอ ว่านอนดู แต่ว่าแบบ เยี่ยวแตกไปแล้ว เห็นเยี่ยวแตกไปแล้ว บางที ทนไม่ไหว ก็ร้องไห้ มันปวดเมื่อย
คือนั่งท่าเดิมๆอย่างนี้มันก็ปวดเมื่อย มันปวดตรงส่วนไหนบ้างครับ
ช่วงเอว
ช่วงเอวเหมือนเพราะว่ามันนั่งนานนั่งตลอดอะไรอย่างนี้นะ ตามที่ใจปรารถนากลับกลายเป็นว่าลูกกลับต้องมาดูแลแม่แทนนะครับ บางทีความเจ็บปวดทรมานทางกายก็ดูจะเล็กน้อยไปเลยนะครับเมื่อเทียบกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจโดยเฉพาะหัวใจของคนที่เป็นแม่ครับ นั่งอยู่อย่างนี้ทำอะไรก็ไม่ได้แต่ละวันผ่านไปได้ยังไงคิดอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งก็ นึกถึงลูก ทนเพื่อลูก แต่บางครั้งก็ คิดจะฆ่าตัวตาย คิดตัวเนี้ยให้ลูก ซื้อน้ำมัน มาเก็บไว้ ลูกถามว่า ซื้อมาทำไมนะแม่ น้ำมัน อยากจะเอาไฟเผาตัวเอง บางครั้ง พอคิดไปแล้วก็ นึกถึงลูกก่อน อย่างไร ลูกต้องมาก่อน ถึงจะทำยังไง ไม่ได้ไม่ได้ แม่ต้องนึกถึงลูกก่อน ถ้าลูกกลับมาแล้ว ไม่เจอเราอะ ลูกจะเสียใจมากแค่ไหน เขาต้องเสียใจมากแน่ ทำหน้าที่แม่ ไม่สมบูรณ์เลย เสียใจมาก เราสมควรจะ ทำหน้าที่แม่ ให้ดีที่สุด แต่เราเนี่ย ไม่มีโอกาสได้อย่างนั้น
อืม
ลูกกลับมา เรากลับมาเป็นภาระให้ลูก
นี่ตอนนี้นี่ น้องเมย์มีความหมายต่อแม่มากมายขนาดไหนอะครับ
สุดๆเลย หมดทุกอย่าง พอน้องเมย์นะ มีความหมาย มากที่สุด ไม่รู้จะ เอาอะไรเปรียบอะ เขาเจ็บ เราเจ็บมาก มากกว่าเขาหลาย หลายเท่า
เชิญธงขึ้นตรง
ถึงแม้จะมีฐานะยากจนมีภาระที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างจนแทบจะไม่ได้มีเวลาพักผ่อนนะครับ แต่เมย์ก็ยังพยายามแบ่งเวลาทำหน้าที่ที่โรงเรียนให้ดีที่สุด ปัจจุบันน้องเมย์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนยางซ้ายพิทยาคมจังหวัดสุโขทัยนะครับ และด้วยความมีความรับผิดชอบในการเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันเรียนนั้นนะครับก็ทำให้น้องเมย์ที่ผ่านมามีผลการเรียนที่ดี นอกจากนั้นนะครับน้องเมย์ยังเข้าร่วมกิจกรรมแทบจะทุกกิจกรรมทุกครั้งที่มีโอกาสกับทางโรงเรียนนะครับแล้วก็ทำให้น้องเมย์นั้นเป็นผู้ที่มีเพื่อนฝูงมากแล้วก็เป็นที่รักของคุณครูทุกคนครับ
ค่ะวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2551 นะคะ
รู้สึกว่าเด็กเขาก็จะมีความตั้งใจเขาสนใจใส่ใจแล้วก็ยินดีกล้าแสดงออกแล้วไหว้วานใช้สอยอะไรเขาก็อาสา
ภาพวัน อยู่หัว ปุจฉาพระสมเด็จ
ตอนเรียนในห้องก็ขยันนะมีความรับผิดชอบสูงตั้งใจเรียนมากเลยผิดกับเด็กที่เขามีความพร้อมอ่ะเด็กบางคนเขาพร้อมนะแต่เขาไม่เอาอะไรอ่ะแต่เด็กคนนี้เขาไม่มีอะไรเลยนะ แต่เขามีความตั้งใจดูไม่ออกว่าเด็กคนนี้เขามีปัญหา
เป็นเด็กที่มีความกตัญญู ต่อพ่อแม่นะเขารักพ่อรักแม่เขาชื่นชมตรงว่าเขามีความพยายามที่จะคอยดูแลแม่อยู่ไม่ให้ห่างเลย
อนาคตฝันไว้หรือยังครับว่าอยากจะเป็นอะไร
ค่ะอนาคตหนูก็ฝันว่าอยากจะเป็นคุณครูค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้เป็นคุณครูเนี่ยเราจะสามารถสอนเด็กนักเรียนให้เข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนูอะเคยมีชีวิตเป็นยังไงเคยลำบากแค่ไหนแต่แบบเด็กบางคนจะคิดว่าคุณครูเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ได้เป็นคุณครูอาจจะมีฐานะร่ำรวยพ่อแม่อาจจะ
จะมีพื้นฐานดีมาก่อน
ค่ะค่ะแต่ สำหรับหนูก็อยากให้เขาคิดว่าที่บางคนเนี่ยที่ได้เป็นครูก็เป็นเพราะว่าไม่ใช่พ่อแม่เขาร่ำรวยหรือว่าฐานะเขาดีคือบางคนเนี่ยฐานะยากจนแต่เขาทำตัวดีเขาประพฤติดีเขาตั้งใจเรียนเขาก็สามารถเป็นครูได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวชั่วโมงนี้นะนักเรียนจะเริ่มเรียนวิชาคอมพิวเตอร์กันนะเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ back แปลว่าอะไร ถอยหลังย้อนหลังหรือเปล่าถูกไหมกลับหรือเปล่าทำเป็นภาษาไทย กลับถูกไหมอย่างนี้ถูกไหม
แม่สวัสดีจ้ะ
ของเข้ม
เป็นไงบ้างได้นอนพักไหมเนี่ย
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักเลยเหรอ
ไม่แย่
เดี๋ยวนอนพักสัก5-10 นาทีเนาะ เดี๋ยวหนูเข้าไปเอาหมอนมาให้ แม่พักไหมเนี่ย
ทำเน่า
หลังจากที่กลับจากโรงเรียนนะครับแทนที่น้องเมย์จะกลับไป จัดการธุระส่วนตัวหรือว่าพักผ่อนเพียงตัวเองเท่านั้นนะครับแต่ว่าน้องเมย์ก็รีบมาช่วยคุณแม่นะครับให้คุณแม่ได้เอนกายแล้วก็ช่วยนวดคุณแม่เพื่อให้ความทุกข์ที่เกิดจากการที่คุณแม่นั่งในท่าเดิมๆมาตลอดทั้งวันได้คลายลงครับ ทุกครั้งที่กลับบ้านมาเลิกจากโรงเรียนแล้วก็มาเจอหน้าแม่นั่งอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าแม่ไม่เป็นอะไรคือแบบแม่ยังนั่งรอเราอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อืม แม่เป็นไงบ้าง เห็นลูกกลับมานวดให้ดีขึ้นยัง
ดีขึ้น มันคลายขึ้นแล้ว
คลายขึ้นแล้วเนาะ เหมือนกับวันทั้งวัน ที่เรานั่งอยู่คนเดียวก็ รอคอยช่วงเวลานี้แหละเนาะ
จ้ะ แล้วมีความสุข ที่ลงไปที่หน้าลูก มันดีใจแล้ว ความเจ็บปวด ที่เมื่อยทั้งวัน มันก็ทุเลาขึ้น
ถือว่านี่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของชีวิตเราอะเนาะ ที่เยียวยาที่น่าจะเป็นยาที่ดีที่สุดของชีวิตอะไรเงี้ยนะครับแม่นะ
จ้ะ